แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่นะคะ ตอนนี้กระทรวงพาณิชย์ออกมาโชว์ผลงานประกันรายได้ปี 3 ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งอัดฉีดไปแล้วกว่า 2.26 แสนล้านนะคะ ช่วยพี่น้องเกษตรกรกว่า 7.92 ล้านครัวเรือน ยืนยันนะคะว่าโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรครบหมดแล้ว ถือเป็นของขวัญปีใหม่จากทางรัฐบาลมอบให้พี่น้องเกษตรกรก่อนปีใหม่ค่ะ และเป็นการมอบของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนผู้ปลูกข้าว ใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินฟังทางนี้ค่ะ ล่าสุดพาณิชย์โชว์ผลงานประกันรายได้ข้าวปี 3 ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบทั่วประเทศค่ะ หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่นะคะ ตอนนี้กระทรวงพาณิชย์ออกมาโชว์ผลงานประกันรายได้ข้าวปี 3 แล้วก็ในส่วนของโครงการประกันรายได้เกษตรกร 5 พืชนะคะ ซึ่งอัดฉีดเงินส่วนต่างช่วยเหลือเกษตรกรไปแล้วกว่า 226,205 ล้านบาท ดูแลพี่น้องเกษตรกรไปแล้วกว่า 7.92 ล้านครัวเรือนค่ะ หรือว่าครอบคลุมอยู่ที่ 31.68 ล้านคน ซึ่งเปิดเผยปัจจุบันนะคะ เหลือจ่ายเงินส่วนต่างแค่ข้าวนะคะ ยางพาราปาล์มน้ำมัน ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แล้วก็มันสำปะหลังค่ะ แล้วก็ไม่ต้องจ่ายในส่วนของหลักราคาพุ่งทะลุเพดานด้วยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินธกส.ก็จะมีแผนการจ่ายแล้วก็จ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรตามแผนการจ่ายของแต่ละสาขาค่ะ ในส่วนของนางมาริกาบุญมีตระกูลมหาสุขที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ออกมาเปิดเผยว่าโครงการประกันรายได้เกษตรกร 5 พืชได้แก่ข้าว ยางพารา ปาล์มน้ำมัน มันสำปะหลัง แล้วก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ตามที่นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรี แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้ผลักดันนะคะ ก็มีการดำเนินการมาแล้วเป็นปีที่ 3 สามารถดูแลพี่น้องเกษตรกรครอบคลุมถึง 4.69 ล้านครัวเรือนค่ะและทั้งนี้นะคะยังคงโอนเงินในส่วนของโครงการประกันรายได้ข้าวปี 3 ให้กับพี่น้องเกษตรกร ในส่วนของสินค้าชนิดเกษตร 2 ชนิดก็คือข้าวค่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว ที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินรอการโอนเงินจากทางธนาคารธกส.นะคะ แล้วก็อย่าลืมตรวจสอบเช็คสถานะสิทธิ์ของท่านด้วยค่ะ และอีกหนึ่งพืชที่กำลังดำเนินการอยู่ก็คือยางพาราค่ะ ซึ่งได้มีการจ่ายเงินส่วนต่างไปที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนเกษตรกรอีก 3 พืชไม่ว่าจะเป็นปาล์มน้ำมันข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มันสำปะหลัง ราคาตอนนี้ยังสูงกว่าราคาที่ประกันไว้ค่ะ ซึ่งถ้าหากราคาปรับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องก็จะไม่ได้จ่ายเงินชดเชย แล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีในการช่วยพี่น้องเกษตรกรในเรื่องนี้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะ ยังกล่าวถึงในเรื่องของโครงการประกันรายได้ข้าว ซึ่งนายจุรินทร์ได้ผลักดันโครงการสนับสนุนค่าบริหาร จัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ปีการผลิต 2564/65 ไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่หรือว่าสูงสุด 20,000 บาท ซึ่งเงินก้อนนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ได้มีการโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรครบเกือบจะหมดแล้วนะคะถือเป็นของขวัญจากทางรัฐบาลที่มอบให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวก่อนปีใหม่ค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะคิดเห็นอย่างไรร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ใครได้รับเงินครบใครได้รับเงินไม่ครบนะคะเอาละค่ะยังคงเกาะติดในส่วนของการประชุมครม.ในวันนี้ด้วยเช่นกันนะคะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ